สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ฝ้าของเราเนี่ยจางเร็วมากๆเลยนะคะแล้วก็ผงพอกหน้าตัวนี้ช่วยรักษาฝ้าได้จริงนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสไวมากๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงพอกหน้าตัวนี้นะคะผงพอกหน้ามูลตานีมิติมีขายที่ร้านบังกลาเทศเลยนะคะหรือสั่งในเว็บไซต์ Amazon นะคะ ชาวบังกลาเทศเขาจะชอบใช้นะคะ ผงมูลตานีมิตินะคะซึ่งช่วยรักษาฝ้าได้จริงและอยากเห็นผลนะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวไวมากๆเลยนะคะหาซื้อได้ตามร้านบังกลาเทศเลยนะคะเราจะใช้ผงมูลตานีมิติอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นผงธนาคารแทนได้เลยนะคะกะเอาตามใบหน้าเราเลยนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะก็จะเป็นอาหารผิวชั้นดีเลยนะคะทุกคนเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะน้ำผึ้งหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดนะคะให้เราไปปั่นเก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้นาน 7-10 วันเลยนะคะในส่วนของเจลสดเนาะใครไม่มีก็ใช้เป็นเจลสำเร็จรูปก็ได้หรือจะใช้เป็นนมรสจืดแทนได้เลยนะคะเราจะใช้เจลอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะหรือกะเอาปริมาณตามตรงนี้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเขาข้นแบบนี้ให้เราเติมเจลสดลงไปได้เลยนะคะหรือนมรสจืดนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ บอกเลยผงพอกหน้าตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ใครเป็นฝ้าฝ้าจางเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ